โดยรวมจัดได้ว่าก็เล่นแล้วเพลินๆ ฉากเนี่ยก็ดูดี กราฟิกก็ดูดี แถมมีการ แบบเล่นไปแล้วสักพักก็คือดาบยาวขึ้นในการผ่านแต่ละด่านต่อชิ้นส่วนมันก็จะมีชิ้นส่วนมาทำให้ดาบเรายาวขึ้นนะคะ มันก็ให้ความรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นชัดๆเลยอะ หลังๆเนี่ยดาบเนี่ยจะยาวแบบยาวมากค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาย้อนเวลารีวิว Famicom ในความทรงจำตอนที่ 49 ค่ะ Foudou Myouou Den อ่านถูกไหมเนี่ย Myouou Den โอ้โห ชื่อยากมาก ประเภท Action ผู้พัฒนา Taito เนื้อเรื่องนะคะ เขาก็จะกล่าวถึงปีศาจร้ายที่ปกครองโลกจนมนุษย์เนี่ยต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวง แล้ววันหนึ่งนะคะ ชายหนุ่มคนหนึ่งจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่เขาเนี่ยมีดาบนะคะ สามารถปราบปีศาจได้ ก็ออกมานะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวดาบนั้นนะมันยังไม่สมบูรณ์นะ เขาเนี่ยจะต้องเก็บชิ้นส่วนดาบค่ะ เพื่อทำให้ดาบเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ไปจัดการกับปีศาจร้ายนั่นเอง ระบบการเล่นนะคะ เป็น Action ด้านข้างแบบ 8 ทิศทางอะ ซึ่งมีความคล้ายกับเกม The Legend of Cave มากค่ะ รวมไปถึงการแกว่งดาบที่ป้องกันการโจมตีได้เลยค่ะ ทำให้เกมนี้เนี่ยมือหงิกไม่แพ้กันเลย แต่จุดเด่นของเกมนี้นะคะ คือเขาจะมีอาวุธพิเศษที่มากกว่า แล้วก็การอัปเกรดที่ยิ่งผ่านด่านเนี่ยจะได้ชิ้นส่วนดาบก็จะยิ่งยาวขึ้นค่ะ ความยากให้ 8 เต็ม 10 นะคะ คือเกมเนี่ยมันมีความยากสูงในระดับหนึ่งเลยอะ เนื่องจากการเดินทางเต็มไปด้วยแบบศัตรูมโหฬารมากนะคะ แล้วก็ต้องกระโดดไปมาตลอดเวลาค่ะ ความสนุกให้ 8 เต็ม 10 ค่ะ โดยรวมจัดได้ว่าก็เล่นแล้วเพลินๆ ฉากเนี่ยก็ดูดี กราฟิกก็ดูดี แถมมีการ แบบเล่นไปแล้วสักพักก็คือดาบยาวขึ้นในการผ่านแต่ละด่านต่อชิ้นส่วนมันก็จะมีชิ้นส่วนมาทำให้ดาบเรายาวขึ้นนะคะ มันก็ให้ความรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นชัดๆเลยอะ หลังๆเนี่ยดาบเนี่ยจะยาวแบบยาวมากค่ะ เกร็ดเพิ่มเติมนะคะ เกมนี้ในเวอร์ชันอเมริกาเนี่ย เขาจะถูกเรียกว่า Demon Sword นะคะ โดยตัวละครหลักเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มผิวแทนกำยำผมบลอนด์แต่ในขณะที่ original เวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นหนุ่มผิวซีดผอมบางแล้วก็ผมสีดำค่ะ แต่ตัวละครในเกมนะคะก็จะเหมือนกันเลย คือเป็นหนุ่มผิวขาวผมดำใส่กิโมโนแดง ส่วนบ้านเราเนี่ยบางคนเขาจะเรียกเกมนี้กันว่า The Legend of Case 2 เนื่องจากการเล่นที่มันมีลักษณะการเล่นที่เหมือนกันนั่นเอง หรือว่าเขาก็จะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่านินจาไฟนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ